ต้องนี่เลยต้องจิ๋วไร้สายขนาดเล็กพกพาได้ติดได้ทุกที่เฝ้าบ้านให้ทุกเวลาโอ้โหชัดมากไร้สายสามารถดูภาพได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเดินทางหรือทำงานก็สามารถเข้าไปดูภาพผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบนี้เลยและบอกเลยว่าติดตั้งง่ายมากๆเพราะเขาจะมีชุดอุปกรณ์ติดตั้งแขกมาให้แบบครบชุดเอาไปยึดต,ตา้เสาตามมุมบ้านหน้าบ้านในบ้านนอกบ้านในรถก็ติดได้ง่าย นี้เป็นแม่เหล็กสามารถติดตั้งได้ไม่ต้องเจาะรูให้ยุ่งยากและสามารถปรับและหมุนผิศทางได้ด้วยติดปุ๊บดูภาพได้ปั๊บง่ายๆแบบนี้เลยแล้วบอกเลยว่าตัวนี้สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ไกลทั่วโลกพกพาง่า,งายไฟดับยังไงก็ยังใช้ได้ไม่ต้องเสียบสายดูได้ทั้งภาพฟังได้ทั้งเสียงไม่ว่าจะติดไว้ที่บา้านหรือแติดไว้ในรถคุณแฟนก็ทําได้ง่ายๆเลยจับภาพจับขโมยเก็บหลักฐานได้ง่ายๆเพราะกล้องตัว น,นี้มาพร้อมกับอินฟาเลตในตัวก้องจิ๋วไร้สายดูออนไลน์ได้24ชั่วโมงใส่ในเมริกาได้มาพร้อมกับหมวดบันทึกวนซ้ำลบไฟล์เก่าบันทึกไฟล์ใหม่ให้เราอัตโนมัติช่วยให้คุณบันทึกภาพได้ต่อเนื่องไม่ต้องกลัวเมมเต็มเลยปกติตัวนี้เกือบ2,000แต่เราไม่ขาย,ายวันนี้เราจัดโปรโมชั่นซื้อ1ตัวแถมอีกหตัวและยังไม่พอเรายังจัดในเมริกามี่ิก เงินปลายทางใครสนใจจิ้มลิงด้านล่างได้เลย